ครับ วันนี้เป็นวันที่ 3 กรกฎาคม 2564 นะครับ ก็เป็นการอัด วิดีโอคลิปนะครับ ก็คงจะพูดในเรื่องของ ความเป็นมาในอดีต นะครับที่ทำให้ผมเนี่ยได้ เจริญเติบโต ถึงวันนี้ได้ มาย้อนในปี 2529 30 2529 2530 ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็น่าจะประมาณ 34 ปีที่แล้ว ตอนนั้นเนี่ย ทำงานอยู่ที่บริษัทดีไซน์ไทยซึ่งเป็นบริษัท ในเครือของบริษัทแจ็คเจียนะครับถ้าเราพูดถึงแจ็คเจียเนี่ย ที่ผู้คนรู้จักในส่วนมากก็คือเป็นบริษัทที่ทำยาหม่องตาเสือฮะ ที่ชาวจีนชอบมากนะครับ ในบริษัทแจ็คเจียเนี่ยได้มีธุรกิจอีกอันหนึ่งก็คือบริษัทดีไซน์ไทยที่ทำเกี่ยวกับผ้าไหม ผมเองในฐานะที่จบวิศวกรรมสิ่งทอมาเนี่ยก็ได้รับการชักชวนจากรุ่นพี่ชื่อพี่ทศเนี่ยนะฮะ ให้เข้าไปทำงานที่บริษัทนี้ ในปีนั้นเนี่ยเงินเดือน 2,350 บาทผมจำแม่นเลยครับ <coughs> ไปทำเป็นแผนก QC ก็คือตรวจสอบผ้าไหม นะครับก็คือให้เกรดผ้าไหมอะ ว่าผ้าไหมที่จากโรงทอผ้ามาเนี่ย ทอให้กับดีไซน์ไทยแล้วเนี่ยเราจะให้เกรดอะไร คือ ในพับหนึ่งเนี่ยที่ส่งมาให้กับบริษัทเนี่ย ถ้ามีตำหนิเยอะเราก็จะใช้แม็กเอาไว้แล้วก็มาดูว่าในหนึ่งพับเนี่ยมีตำหนิกี่ตำหนิ ถ้ามีตำหนิเยอะ ก็จะเป็นเกรด C มีตำหนิน้อยก็เป็นเกรด A นะครับ ก็เป็นมูลค่าของ คุณภาพของผ้าไหมในการที่เราจะ ให้ค่าจ้างกับโรงงานทอผ้า ถ้าเกรด C ก็อาจจะคูณบาทเท่านี้เกรด A ก็คูณเท่านี้ B ก็เท่านี้ ในหน่วยงานที่ทำอยู่ QC เนี่ยก็มีหัวหน้าคือพี่จิ๋ว นะครับพี่จิ๋วก็จะเป็นเฮด มีผม นะครับผมก็ทำหน้าที่ ในการ เอาผ้ามาตัด เป็นชิ้นเล็กๆเพื่อทำเป็นตัวอย่างให้กับทางฝ่ายขายตอนนั้นก็คือคุณปา เป็นตัวอย่างเล็กๆไปขายพวกตามโรงแรมต่างๆตาม ทุกที่ฮะที่ต้องใช้ผ้าไหม ก็ตั้งโค้ดผมจำได้เลยว่าตอนนั้นถ้าสีขาวก็โค้ด001นะครับ และ ในตัวสีขาวเนี่ย ก็จะมีขาวนวล ขาวขุ่นมันต้องเป็น 001/1 หรือ 002 ซึ่งคุณปาเนี่ยที่เป็นฝ่ายขายเนี่ยก็จะเป็นคนบอกกำหนดแล้วผมก็จะติด รหัสไป เมื่อผมติดรหัสไปปุ๊บ คุณปาก็เวลาจะไปขาย ก็จะได้พูดเป็นรหัสไงฮะเพราะว่าสีเนี่ยแต่ละ โรงงานที่ทอผ้ามาเนี่ย ก็จะ ไม่เหมือนกันนะฮะ คือโอกาสที่จะทำให้เหมือนกันเนี่ยยากมาก คือถ้าไม่เหมือนจะทำไงก็มาย้อม ซึ่งแผนกย้อมเนี่ยก็มีอีกคนหนึ่งคอยดูจบมาจากเคมีสิ่งทอก็ชื่ออดุลนะฮะ แต่ก่อนชื่อพิทัศน์แล้วก็พิทัศน์ออกไปก็ชื่ออดุล อดุลก็พยายามเป็นอีกแผนกนึงที่ต้องมาตรวจสอบว่าสีที่สั่งไปใกล้เคียงกับ เวลาทอเสร็จแล้วใกล้เคียงกับความเป็นจริงหรือเปล่านะครับผมติดโค้ด ว่างๆก็ไปตรวจผ้าไหมแล้วก็ดูว่ามีตำหนิไหมก็เอากระดาษเนี่ยแม็กยิมริม แล้วก็มีทศ ก็จะทำงานคล้ายๆกับ พี่จิ๋วนะครับ เวลาผ้าไหมจากโรงทอมาส่งทศก็จะตรวจตามพับ ใหญ่ๆ แล้วก็ดูแนวขวางแนวขวางเนี่ยเขาเรียกว่าเส้นพุ่ง ถ้าแนวตั้งเนี่ยเขาเรียกว่าเส้นยืนในวงการสิ่งทอ นะครับก็เปิดไปทางแนวกว้างแนวขวางนะครับ อย่างที่เรียนเมื่อตอนต้นว่าถ้าเกิดว่ามีตำหนิเยอะ ราคาต่อพับ ก็จะถูก กว่ามีตำหนิน้อย ในตัวผ้าเนี่ย ถ้าหนึ่งเส้นในภาษาผ้าไหมเนี่ยเราเรียก DL ก็คือทอเส้นพุ่งหนึ่งเส้น เส้นยืนหนึ่งเส้น ถ้าสองเส้นเนี่ยเราเรียก DR สามเส้นไม่มีถ้าสี่เส้นเนี่ยเราก็เรียกว่า HV นะครับ Heavy อะไรทำนองเนี้ยแล้วก็จะมีผ้ามัดหมี่ผ้ามัดหมี่ก็คือการที่เอาผ้าคัตตอน ทอแล้วก็มามัดมัด แล้วก็ไปย้อมเพื่อให้เกิดรอยด่างๆนะครับ อันนี้คือการทำงานซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีความสุขอีกแบบหนึ่ง ส่วนการใช้ชีวิตในการทำงานในตอนนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะ ไม่สมบูรณ์แบบในเรื่องของการทำงาน ไม่ใช่งานไม่สมบูรณ์นะครับตัวเราเองครับไม่สมบูรณ์ก็เราชอบเที่ยว ดื่มเหล้า แล้วบางวันที่ไปเที่ยวดึก เช้าแน่นอนครับก็ง่วงกลางวันก็จะต้องรีบ ทานข้าว เพื่อมานอนอยู่ใต้โต๊ะในกองผ้าไหมซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ แต่มันก็เป็นวัยหนึ่งวันหนึ่งที่ผ่าน ตกเย็นก็เตะฟุตบอล ก็จะใช้ชีวิตอยู่ประมาณเนี้ย ในช่วงนั้น ซึ่งการกระทำอย่างนั้นนะครับมันก็ทำให้เกิดปัญหาตรงที่ว่าทางฝ่ายบุคคลตอนนั้นคือคุณหยก ก็เลยต้องคิดว่า ตำแหน่งของเราเนี่ยก็คงต้องเปลี่ยนดีกว่า นะครับ ก็พูดง่ายๆแหละครับก็ไม่อยากให้เราทำต่อนะครับ แต่ก็ดีครับก็ได้เงินชดเชย ตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ3 เดือนได้ครับ 8,000 ได้มั้งครับประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับกลับกลายเป็นดีใจสำหรับเรา แต่นั่นก็คือแผลอันหนึ่งที่ทำให้เราแข็งแรง ในการที่เราจะต้อง รับรู้ว่าการที่มีงานแล้วไม่รับผิดชอบ เต็มร้อยต้องใช้คำว่าเต็มร้อยนะครับ เพราะว่าการรับผิดชอบเนี่ยส่วนมากเวลาคุณปาสั่งให้ตัดตัวอย่างมาเราก็จะ ทำได้หมดแหละ นะครับ นี่ก็จะพูดในเรื่องของดีไซน์ไทยในปี 2529 และ 2530 ก็จบในคลิปนี้ก่อนใช้เวลา 8 นาทีครับ